มันจะแตกต่างนะฮะระหว่างเชฟทำกับผมทำอันนี้มีคนลอกให้แล้วนะผ่าสี่ผ่าห้า
อ่านี่
เชฟงง food stylist จบจากฝรั่งเศสบอกเลย เออ
เต็มสิบอะครับวันนี้ผมให้
สวัสดีครับ CEO ก้นครัววันนี้นะครับเป็น อี พี พิเศษนะครับเป็น อี พี ที่เรามาแจมกองชาวบ้านเขาเขาถ่ายรายการกันอยู่เป็นรายการครัวเชฟซุปตานะฮะแต่ว่าผมเนี่ยอยากเจอเชฟคนหนึ่งนะที่เขาว่ากันว่าหน้าตาหล่อเหมือนกงยูเมืองไทยผมเนี่ยเป็นจุงกิก็เลยอยากเจอนะฮะ <laughs> ไปไปไปหาเชฟพฤกษ์กัน เดี๋ยวเราจะพาไปดูบรรยากาศกองถ่ายว่า เขาทำอะไรกันยังไงอันนี้อยู่กับคุณเบนจี้นะคุณเบนจี้เป็นพิธีกร
สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น็อต
นะครับแล้วก็เชฟพฤกษ์ครับ
สวัสดีครับ
ครับวันนี้เชฟพฤกษ์จะทำอะไร
เห็นว่าคุณน็อตเนี่ยชอบทำอาหารแล้วก็
ครับ
ที่ผมสังเกตเลยคือถนัดอาหารไทยรสจัดๆตัวผมเนี่ยผมถนัดอาหารฝรั่งอาหารยุโรป
ครับ ซึ่งผมทำไม่เป็น
ก็เดี๋ยวเรามาจอยกันมาแจมกันอย่างเรานี่ผมว่าต้องสเต็กอะตัวซอสตัวอะไรเนี่ยให้มันมีรสชาติเป็นไทยๆดีกว่าอ่า
ครับ
อ่า
เดี๋ยววันนี้ผมจะดูเชฟพฤกษ์ทำแล้วผมจะลองทำเอง
อ่าลองดูครับผม เมนูของเราวันนี้จะเป็นสเต็กริบอายซอสพริกหนุ่มดองน้ำปลา
วัตถุดิบมีอะไรบ้างครับนอกจากเนื้อที่เป็นวัตถุดิบหลักของวันนี้แล้ว
อ่ามีเครื่องเคียงนะครับก็จะเป็นมันหวานเอามาขูดแล้วเดี๋ยวเรามาทำเป็นเหมือนกับแพนเค้กเราใส่เกลือแล้วก็แป้งมันครับผมไอตัวพริกหนุ่มดองน้ำปลาเนี่ยมันเป็น signature ของผม
ครับ
ที่เคยทำแล้วมีหลายคนชอบกินคู่กับพวกเนื้อย่างเคยมีคนจะขอซื้อสูตรไปทำขายเลย
แล้วขายไหมครับ
ไม่ขาย
เดี๋ยวผมแกะสูตรแล้วเดี๋ยวผมลงหน้าเพจเลย
เอ้ย ก็เรามีพริกหนุ่มครับเผาไฟก่อนแล้วก็ลอกเปลือกออก
ครับ
เนี่ยครับเชฟถ้าเป็นภาษาโบราณเนี่ยแม่ผมจะบอกว่าผ่าสี่ผ่าห้าไม่ต้องละเอียดมากอ่า
อืม เอามาถือว่า อ่า เวลาที่เราเอาเนื้อลงกระทะเนี่ยเราอย่าโยนลงไปทั้งทั้งชิ้นเอาไปแปะๆดูก่อนครับเราต้องได้ยินเสียงอย่างนี้เลย
โอเคครับหลังจากที่เมื่อกี้ให้เชฟพฤกษ์ทำอาหารในรายการของเชฟพฤกษ์มาแล้ว
ครับผม
ครัวเชฟซุปตาเนาะ
ใช่ครับ
ผมจะลองมาทำแบบที่เชฟพฤกษ์ทำเมื่อกี้นี้ริบอายสเต็กกับซอสน้ำปลาพริกหนุ่ม
อ๋อ อ่าพริกหนุ่มดองน้ำปลาอ่า
อ่าพริกหนุ่มดองน้ำปลา
ครับผม
ชื่อยังผิด
อ่า
ชื่อยังเรียกผิดรสชาติจะได้ไหมอย่างแรกเราต้องทำมาแพนเค้ก
ใช่ครับ
มันมีหลายไซส์
เอาเอารูใหญ่สุดครับ
รูใหญ่สุด อย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ที่บ้านใช้แต่กระต่ายขูดมะพร้าวนะครับ
อ่าวางบนนี้เลยก็ได้ครับนี่อ่าขูดแล้วเดี๋ยวเราโกยโกยเอาครับ
อ่า อ๋อแล้วโอเค
อ่าอันนี้ต้องระวังมือนิดนึงเพราะไอ้ที่ขูดมันก็คมเหมือนกันครับ
ปาดใส่เลยเนาะ
ครับผมป้าบนี่แล้วก็เติมสีม่วงหน่อยไอ้
เกลือนิดนึงให้น้ำมันออก
ใช่ครับผมใช่
ให้แป้งออก แล้วก็แป้งมัน
ใช่ครับผมอ่าคุณน้องก็นวดเลยนี่
นิดนึง ต่อไปก็เป็น
ไอตัวน้ำปลาเอาไว้ดองอ่าครับ
เราต้องดองน้ำปลาก่อนครับซึ่งน้ำปลานี่เดี๋ยวเราจะทำซอสขายนะฮะเดี๋ยวเราทำ
อี โอ้โห
พูดเล่นๆนะทำจริงนี่โดนฟ้องอะ
เอา เดี๋ยวเราหลังไมค์กันดีกว่าครับ
โอเค ได้ครับผมจำได้น้ำปลาหนึ่งส่วน
อ่าน้ำปลาหนึ่งส่วน
น้ำสองส่วน
ใช่ครับ
น้ำตาลนิดหน่อย
ใช่
อันนี้น้ำตาลนะฮะตอนแรกผมนึกว่าเนย มันไม่เหมือนน้ำตาลมะพร้าวเลย
อันนี้น้ำตาลปี๊บครับผม
ของพี่เป็นน้ำตาลมะพร้าว
อืมสีจะเข้มกว่าหน่อยนึงอ่า
เนี่ย มันให้กลิ่นแล้วรสต่างกันใช่ไหมฮะ
น้ำตาลมะพร้าวจะหวานนวลหน่อยแต่ไอ้น้ำตาลปี๊บนี่จะออกแหลมแหลมนิดนึงแต่ก็แล้วแต่คนชอบ
โอเคแล้วก็เตรียมพริกอันนี้มีคนลอกให้แล้วนะ
เราแค่เอาขั้วมันออกครับเออ
ผ่าสี่ผ่าห้า
อ่านี่เป็นคำศัพท์ใหม่ที่ผมเพิ่งเคยได้ยินด้วยเหมือนกันครับเนี่ย
ครับ
ผ่าสี่ผ่าห้าก็คือ หยาบหยาบ
ไม่ต้องไม่ต้องละเอียดมากครับของผมจะใส่เม็ดพริกเยอะเพราะผมชอบเผ็ด
อ่า อ่าชอบรสจัด
เอ๊ะเรามีถ้วยใส่น้ำปลาไหม เชฟงง
ในเมื่อกี้ผมก็ทำแบบนี้เหมือนกัน
อ่ะ เชฟเชฟพึกจะเป็นคนเป๊ะแล้วพี่เป็นคนไม่เป๊ะเลยนะ
อ่า ปึ๊บนั่นแหละครับอ่าโอ้โหไหนขอ
ไว้
อ่ะมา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 โอ้กลิ่นพริกคั่วหอมๆมาแล้ว
มามา ต่อไปทอดอุ้ย อุ้ย
เทออกก่อนหน่อยไหมครับอ่า
น้ำปลา เพราะมันเป็นเทฟลอนอยู่แล้วใช่ไหมครับ
มันอันนี้มันไม่ค่อยร่อนเท่าไหร่ครับ
ฮะ เข้าใจส่งอะ
อ่าเนี่ย ให้ผมช่วย ได้อยู่แหละ
โอเคระหว่างรอก็ตอนนี้เชฟทำอะไรอยู่บ้างครับ
เอ่อผมกับภรรยาครับเราก็ยังทำธุรกิจ
ครับ
Raw Mat เป็น Chef Table ที่ไปให้บริการลูกค้าเป็น private dinner ครับผม
ที่บ้าน
ที่บ้านครับผมธุรกิจที่เป็นธุรกิจของผมกับคุณภรรยาเนี่ยคุณภรรยาก็เป็น CEO ซี เอฟ โอ Marketing Director
ครับ
เป็น Financial Director
ครับ
ก็คือเป็นทุกอย่างเลย
ครับ
ผมมาเป็นพนักงาน
โอเคแล้วก็เป็นพนักงานที่ไม่ได้เงินเดือนด้วยเพราะว่าเขาเป็น Financial Director
ใช่ครับ
<laughs> ได้ตังค์มาทำงานวันเท่าไหร่ครับ
<laughs>
ก็เทปนี้ก็ออกไปก็หมดนะฮะ บรรดาสาวๆก็หมดหวังนะฮะเขามีภรรยาแล้วนะครับเป็นอาหารสุขภาพใช่ไหมครับรอแมท
ตัว Raw Mat จริงๆเนี่ยเราเริ่มจากอาหารสุขภาพครับแต่ว่าถ้าเป็น Chef Table เนี่ยนะครับเราทำอาหารตามที่ลูกค้า Request มา
อ่า อันเดียวพอไหมน่าจะพอมั้งครับมันจะแตกต่างนะฮะระหว่างเชฟทำกับผมทำผมไม่ถนัดอาหารยุโรปจริงๆนะ
อ่า
ต่อไปก็เนื้อเนาะ
ใช่ครับอ่านี่แล้วก็เกลือพริกไทยได้เลย
เกลือก่อน เมื่อกี้ผมเห็น เชฟพฤกษ์ไม่ใส่พริกไทย
ใช่ครับ
ไม่ชอบเหรอครับ
โดยส่วนตัวเนี่ยผมเวลาย่างเนื้อครับผมใส่ทั้งเกลือเพราะว่าเราต้องการรสเนื้อเข้มๆหน่อย
อืม
แล้วก็พริกไทยเวลาลงย่างโดยเฉพาะที่เป็นกระทะเนี่ยมันจะไหม้แล้วไม่สวยครับ
เชฟพฤกษ์ครับแล้วศาสตร์การสัมผัสมันคืออะไร
โอเคคือเวลาที่เราทำอาหารเนี่ยนะครับผมเราต้องอาใช้ประสาทสัมผัสของเราด้วย
ครับ
นะครับอย่างเนื้อเนี่ยแทนที่ว่าเราต้องเอาเทอร์โมมิเตอร์มาคอยปักแล้วก็วัดอุณหภูมิเนี่ยถ้าเราลองจิ้มมันดูว่าเออตอนมันดิบๆเนี่ยมันนุ่มมันแข็งแค่ไหนพอมันเริ่มสุกเนี่ยมันต่างกันแค่ไหนเนี่ยเรามาช่วยให้เราเข้าใจ
เพราะฉะนั้นเราก็ไม่ควรใส่ถุงมือ
ใส่ถุงมือได้ครับผมเนี่ยอ่า
อ่า
เนี่ยครับมันนิ่มครับเนี่ยแต่เดี๋ยวพอมันสุกเนี่ยมันก็จะแข็งขึ้นแน่นตัวขึ้นครับผม
อ่า อันนี้ก็ศาสตร์แห่งการสัมผัสเอามือสัมผัสกระทะนะฮะ
ร้อนแล้วก็น้ำมันเลยครับผมเล็กน้อยพอครับเพราะว่าเนื้อของเราเนี่ยมีไขมันแทรกอยู่ประมาณหนึ่งแล้ว
อ่าเสียงต้องแบบนี้
น่าใช่เลยครับผม
แล้วที่เขาชอบใส่ใบโรสแมรี่หรือไทม์อะไร
อันนั้นก็เพิ่มกลิ่นในตัว ไขมัน
ครับ
นะครับแต่ว่าวันนี้เราไม่ได้ใส่พวกกระเทียมพวกเครื่องเทศต่างๆเนี่ยเพราะว่า
เราอยากได้พระเอกคือน้ำพริกหนุ่ม
พริกหนุ่ม อ่า ใช่ครับผม
ประมาณสองนาทีเชฟพึกบอกถ้าจะเอามีเดียมแรแต่ละฝั่งแต่เนื้อชิ้นนี้หนากว่าเมื่อกี้นะเชฟบอกว่าเราต้องมีศาสตร์แห่งการสัมผัส
อ่า ซับโอ้โหโปรครับ
อ่าโอเค ไม่เป็นเลยนะฮะเออถ้าเป็นอาหารไทยนี่ตำแบบสะใจครับ
พี่ครับพี่เอาเชฟมีโอกาสอ่ะผมอยากได้อุปกรณ์อ่ะเชฟช่วยแนะนำได้ไหม
อืม พาไปซื้อได้ไหม
อ่าได้ครับเดี๋ยวเราไปช้อปปิ้งกัน
สักเทปหนึ่งอ่าว่า
อ่าเดี๋ยวเราไปช้อปปิ้งกัน
ว่าถ้าผมอยากจะเป็นเชฟอาจจากยุคเริ่มต้นเลยเนี่ย
อ่า
ควรมีอุปกรณ์อะไรบ้าง
ครับผม
แล้วก็โฆษณาเครื่องครัวอะไรก็เข้ามานะฮะตอนนี้
เนี่ยครับพอเรากลับปุ๊บเดี๋ยวเราลองสังเกตดูนะครับด้านบนของเนื้อเนี่ย
ครับ
อ่ะมันก็จะเริ่มมีน้ำเอ่อขึ้นมานะไขมันมันเริ่มละลาย ไอ้เกล็ดเลือดมันเริ่มปุดขึ้นมาเนี่ย
พอมันซึมขึ้นมาหมายความว่าความร้อนมันดันขึ้นมาแล้ว
ใช้ได้ใช่ ฮะ เราปล่อยรอขึ้นไปให้มันขึ้นมาท่วมช่องพวกนี้ก็เป็นมีเดียม
อื
อ่า
มโอเคเดี๋ยวเราต้องพักเนื้อก่อน
ใช่ เนี่ยไอ้น้ำมันที่ค้างในกระทะก็ราดกลับลงไป
อืม
เนี่ยนี่คือรสชาติของเนื้อเนื้อเนื้อเน้นๆครับผมก็ตอนนี้ครับถ้าจิ้มไปเนี่ยนะครับมันก็เหมือนกับตรงอุ้งมือเราเนี่ยครับอ่ามันก็จะ
อืม นุ่มๆหน่อย
นุ่มๆตึงๆมืออ่าตึงมือกว่ากว่าเมื่อกี้ที่เป็นเนื้อดิบอยู่
อ่า ครับ ไม่ใช่กดแล้วยุบลงไปเลย
ใช่ เมื่อกี้เราย่างสองข้างข้างละสองสี่นาทีรวมทั้งหมดสี่นาทีเวลาเราพักเนี่ยก็พักประมาณสองนาทีครับครึ่งหนึ่ง
ครับ เชฟผมไม่เคยจัดจานอาหารเป็น
ครับ อ่า
ของผมก็คือข้าวราดแกงมาใส่ข้าวเอาแกงโปะ
อ่ะ ครับผม
หลักการในการจัดจานอาหาร
โอเคก็เทคนิคนะครับคือเราจะต้องมีพื้นที่เหลือในจานให้เวลาคนที่เขาจะชิมเนี่ยมองเห็นแล้วเขารู้สึกว่าเออ มันไม่ได้อึดอัดจนเกินไปครับผม
ต้องมีสเปซ
มีสเปซครับแล้วก็ให้มันมีสีสันฮะอย่างวันนี้เรามีเนื้อออกสีน้ำตาล
ครับ
ไอ้พริกของเราเขียว เราก็ใช้ ต้นหอมผักชีเขียวสดเนี่ย
ครับ
มันทำให้ในจานเนี่ยมันดูเด่นขึ้นมานะครับเป็นของง่ายๆ
อืมก็คือแดงกับเขียวตัดสีกันละ
อ่าใช่ใช่
วางตรงกลางอย่างนี้ไม่ได้
แนะนำให้ลงมาตรงขอบขอบข้างล่างนิดนึงครับผม
อ่าเดี๋ยวดูโธ่ food stylist จบจากฝรั่งเศสบอกเลย
ที่เดียวกันเลยนะพี่
อ่า นี่ เป็นไงเขาบอกก่อนนะว่าไม่ได้คิดเองเมื่อกี้เชฟเชฟพฤกษ์แต่งไปแล้วแล้วเรียนแบบเขานะเสร็จแล้วครับริบอายสเต็กกับ
พริกหนุ่มดองน้ำปลา
พริกหนุ่มดองน้ำปลา
สีสันสวยงามนะครับผมเนื้อนี่โอ้โหย่างแบบมือโปรเลย
ครับ
นะครับผมเป็นชิ้นๆอย่างนี้โอ้โหน่ากินมากเลยครับ
เดี๋ยวไปชิมเดี๋ยวให้เชฟพฤกษ์ชิม รสชาติหมาไม่แดกเลยอย่างนี้
ขออนุญาตนะครับแพนเค้ก ครบเครื่อง มีเนื้อด้วย อืม ตัวเนื้อนะครับสุกพอดีเลยมีเดียมแรคือมีเดียมแรเป๊ะเลย
ครับ
นะครับแล้วก็พริกหนุ่มดองน้ำปลานะครับก็รสชาติกำลังดีนะครับพริกยังเป็นชิ้นๆอยู่ไอตัวแพนเค้กซึ่งไม่ง่ายแต่ว่าทำได้ออกมาดีข้างนอกกรอบข้างในยังนุ่มๆอยู่
ครับ อ่า
นี่
ข้อดีของไฟแรง <laughs> ครับ
ขอให้คะแนนหน่อยครับเต็มสิบ
เต็มสิบอะครับวันนี้ผมให้ ให้แปดครึ่งเลย
หายไปไหนหนึ่งจุด
หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดห้า ของผมน่าจะเข้มข้นกว่าหน่อย
คือคือไอตัวซอสนี่ใช่ไหมฮะ โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตชิมเมื่อกี้ผมชิมของเชฟพฤกษ์แล้วเรามาชิมของตัวเองบ้าง คือเวลามึงอยู่หน้า professional อ่ะมันไม่เหมือนแบบ ตอนที่พี่พี่เป็นตัวของตัวเองก็คือมีแต่ลูกน้องไงกูด่าใครก็ได้ไง
เหมือนเวลาที่เราเจอเชฟป้อมเนาะ
นะฮะโอ้โห
เขาเขามีรังสีใช่ไหม
ผมนี่แบบไม่เคยเรียบร้อยขนาดนี้ในชีวิตอยู่กับแม่ยังไม่เรียบร้อยขนาดนี้เลย สู้ไม่ได้เพราะฉะนั้นธุรกิจที่เราจะทำไม่ทำแล้วนะฮะ คนละเรื่องเลยอ่ะ
ตอนที่เราทำเนี่ยเราใช้วิธีกะ ผมอาจจะ
เป๊ะ
ทำบ่อยไงแล้วมันก็
อืม
ชินมือครั้งแรกนี่ถือว่าโอเคนะครับ
ครับ
ถ้ามันเค็มเกินไปเนี่ย มันแก้ไม่ได้
อืม
อ่าแต่ถ้าอย่างนี้ยังอ่อนเค็มเรายังเติมอะไรเข้าไปได้อืม
อืมนะครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณเป็นมือใหม่ถ้วยตวงต้องมีนะ
<laughs>
อย่ากะนะเพราะว่ากว่าเชฟจะกะนี่ต้องผ่านมา
ทำทิ้งไปก็เยอะเหมือนกันครับผม
ครับ ก็วันนี้ก็เรียบร้อยนะฮะผมจะกลับไปทำที่บ้านให้ลูกน้องกิน
ครับผม
แล้วเดี๋ยวเชฟพฤกษ์จะมาสอนอะไรผมอีกหรือเปล่าคอยติดตามแล้วกันครับฝากติดตามทุกช่องทางของผมด้วยนะครับ Facebook Fanpage น็อตพันธวัฒน์ภาษาอังกฤษนะครับแล้วก็ YouTube น็อตพันธวัฒน์นะครับแล้วก็อย่าลืมครับเพจกองสลากพัดนะฮะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ